Magic Winter Festival เทศกาลอาหารและดนตรีสุดยิ่งใหญ่ เตรียมเขย่าความมันปลายปีนี้ที่ Riverdale Marina บริษัท สมาร์ท เมจิก มีเดีย จำกัด โดย ชลชญา ทองเนื้อแท้ บริหารงานพร้อมเสิร์ฟความสนุกแบบจัดเต็ม มอบความบันเทิงครบทุกอารมณ์ในงาน Magic Winter Festival เทศกาลอาหารและดนตรีสุดยิ่งใหญ่แห่งปี งาน Magic Winter Festival ที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนั้น จัดแบ่งออกเป็น 3 โซนหลัก 1 โซนคอนเสิร์ต ที่จะมีศิลปินดังเสิร์ฟทุกค่ำคืน โซน Magic Wonderland มีกิจกรรมและของรางวัลมากมาย โซนอาหารฟรีคอนเสิร์ตที่จะได้อิ่มอร่อยกับร้านดังเจ้าดังที่มารวมกันที่งานนี้พร้อมเพลิดเพลินกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินที่สลับเปลี่ยนกันขึ้นทุกคืน ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-20 ธันวาคม 2568 ณ Riverdale Marina ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Riverdale District ในเครือ MBK
งานของวันนี้นะคะเป็นงานแถลงข่าวของงาน Magic Winter นะคะ ที่จะจัดขึ้นที่ Riverdale Arena วันที่ 16-20 ธันวา เป็นงานธีมคริสต์มาสแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งอะค่ะ เราจะไป สร้างโรงเรียนโรงนอนให้กับเด็กที่เราดูแลอยู่ที่อมก๋อย
งานจะจัดขึ้นที่ไหน
Riverdale Arena ค่ะ
เรื่องนี้นะคะเป็นเทศกาลดนตรีที่มีอาหารอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในโซนอาหารก็จะมีศิลปินที่เป็นฟรีคอนเสิร์ต
ครับ
ทั้งหมด6 วัน
6 วัน
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นอาหารหลากหลายประเภท
ค่ะภายในงานจะได้ชมอะไรบ้างคะ
ภายในงานโซนแรกก็จะเป็นโซน คอนเสิร์ตที่เราจะจัดทุกวันคือ
ใช่
16 ถึง 20 ก็จะไล่เหมือนเมื่อกี้ที่เราไล่กันเป็นเบอร์ใหญ่ ๆ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโซนของ Magic Winter ก็จะเป็นโซนของคริสต์มาส
ครับ
เป็นโซนที่เราทำเพื่อให้ได้บรรยากาศของยุโรป ต่อมาก็จะเป็นโซนตลาดยุโรป ก็จะเป็นของที่เกี่ยวกับคริสต์มาสทั้งหมดนะคะจะเป็น feel ของ winter หน่อยๆ แล้วก็เป็นแสงสีเสียง หลังจากนั้นก็จะเป็น feel โซนของอาหารเนอะ
ใช่อาหาร
อาหารแล้วก็มีพวกอาหารที่หลากหลาย แล้วก็มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆ
ใช่
ประมาณนี้ค่ะ
เรียกว่าเป็นโซน Wonderland เนาะว่าจะสนุกสนานกับเครื่องเล่นด้วย
ใช่
line up ศิลปินมีใครไปร่วมบ้างคะ
line up ศิลปิน <laughs> วัน
<laughs> จำได้ไหมครับ
จำได้ วันที่ 16 นะคะธันวาก็จะเป็นลำไยไหทองคำ
<laughs> ครับ
ฟิลแล้วก็น้องแฟมแล้วก็จะเป็นวงแอลกอฮอล์วันที่
ครับ
17 ก็จะเป็นพี่ดังพันกร
อ่า
ลิฟออยเต๋าสมชายนะคะ แล้วก็วันที่ 18 จะเป็นใครเนาะเดี๋ยวจำไม่ได้ 18 รู้สึกว่าเยอะมากเยอะจริงๆค่ะอ๋อ18
เยอะ เยอะเยอะจริง
ก็จะเป็นก้องห้วยไร่แล้วก็เป็นปายกนกพรแล้วก็เป็นปางทิพย์19 จะเป็นน้องแอนอรดีบิวจิตรชริยาแล้วก็น้องบ่อมไม้ทองคำ
ๆครับ
20 จะเป็นลำเพลินพี่ไหมไทยแล้วก็
ที่
ทีเล็ก
ที่แรก
ลำเพลินเป็นไงบ้างคะเตรียมตัวอะไรไปบ้างคะสำหรับวันงาน
ครับ ที่จริงแล้ว มัน ก็ดีใจครับไม่ถึงขั้นแบบเตรียมตัวหรอกครับเพราะว่าไปงานกับพี่บุ๋มบ่อยมากนะครับก็พอเข้าใจ step งานของพี่บุ๋มอยู่แล้วนะครับแต่ก็ได้แต่ชื่นชมครับกับทุกกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นสนับสนุนครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเหมือน แรงบันดาลใจให้เราได้ทำบุญไปด้วย นี่แหละครับที่สิ่งที่ผม ประทับใจในงานที่มันเกิดขึ้น
พี่ฟิวล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจนะครับเพราะว่าจริงๆก็เป็นสายบุญด้วยกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างพี่บุ๋มก็ขอบคุณมากๆเลยพี่บุ๋มฝากฝังไว้ว่าอยากจะให้มาร่วมสร้างสีสันในงานก็คือเป็นพิธีกรภาคสนามเนาะเป็นพิธีกรภาคสนามสัมภาษณ์ แขกที่มาร่วมงานสัมภาษณ์ศิลปินแล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้ ช่วยประชาสัมพันธ์เนาะในงานของเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็เรียกว่ามีหลายจุดเหมือนที่พี่บุ๋มบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเรียกว่าเป็นกี่พันไร่นะ
ถูกต้อง ใช่ อุ้ยต้องถามน้องๆเลยแต่ว่าเป็นพื้นที่ใหญ่มากของ Riverdale
เนาะ คือมันเป็นพื้นที่ใหญ่มากๆเราก็จะพาทุกท่านได้ชมกันมี
ใช่
stream ไลฟ์สดอะไรเงี้ยครับเราก็จะให้ทุกท่านได้ชมในเขาเรียกว่าอีกมุมหนึ่งใน stream ไลฟ์สดด้วยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ต1วันด้วยนะครับก็ฝากแฟนๆนะครับเข้ามาติดตามแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันด้านหน้าเวทีเข้ามาชมงานกันได้เรียกว่ามีครบถ้วนจริงๆสำหรับงานของเราในครั้งนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ใช่
สุดท้ายฝากเลยค่ะติดตาม
พูดถึงที่เป็นไฮไลท์ค่ะ ที่เนรมิตเมืองหิมะขึ้นมาความยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือทางทีมนะคะได้คิดแล้วก็เนรมิตพวก เขาเรียกอะไรอ่ะเมือง Magic Wonderland ขึ้นมาโดยการที่เราคิดแล้ววิเคราะห์กันแล้วว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนเข้าไปแล้วตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าเราได้มาต่างประเทศโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วก็รับรองว่ามันคุ้มแน่นอนเพราะทุกกระบวนการหรือว่าทุกสิ่งที่เราเอามาเนี่ยเราสั่งมาโดยตรงเพื่อจะมางานนี้โดยเฉพาะค่ะ
ครับ
พี่บุ๋มค่ะงานที่ว่านอกจากความยิ่งใหญ่ของเมืองหิมะความอลังการทั้งหลายก็ line up ศิลปิน
ใช่
คือแบบเบอร์ใหญ่พูดรวมตรงนี้ขมวดที่สุด
จริงๆแล้วความตั้งใจคือต้องการให้ทุกคนสามารถดูศิลปินเบอร์ใหญ่ได้ในราคาย่อมเยาและทุกใกล้ชิดอย่างเช่นพี่ไหมไทยน้องลำเพลินพี่ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่สำหรับพี่แล้วก็ เป็นก้องห้วยไร่น้องบิวที่ตอนนี้น้องไปต่างประเทศแล้วก็ตัว ไม่ว่าจะเป็นปางทิพย์หรือว่าน้องลำไยไหทองคำเองก็ตามค่ะ ก็ขอฝากงานนี้ด้วยนะคะสำหรับงานนี้เราเอาไปทำบุญกันจริงๆแล้วหวังว่าทุกคนจะมีส่วนร่วมในบุญเพื่อจะช่วยเหลือเด็กเพื่อให้เขามีอนาคตต่อไปในวันข้างหน้าค่ะ
ค่ะพี่บุ๋มคะบัตรซื้อได้ช่องทางไหน
จะเป็น LINE Official ค่ะสามารถดูได้ที่เพจ Facebook ของเราคือ Magic Winter เลยอะไรเงี้ยค่ะสามารถทักไปที่แอดมินได้เลยค่ะแอดมินพร้อมตอบตลอดเวลา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
insert ก่อนนะคะ
มากค่ะ
ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งนะคะตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ